กินชอคโกแลตแล้วทำให้สิวเห่อจริงหรือไม่ อยากรู้ใช่ไหม มาฟังคำตอบกัน ยังไงฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามหมอรัสภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังด้วยนะครับ ก่อนอื่นพูดถึง study นี้ก่อนเลยทำการศึกษานักศึกษามหาวิทยาลัยทั้งหมด ห้าสิบแปด คน กลุ่มหนึ่งให้กินเจลลี่ และอีกกลุ่มหนึ่งให้กินช็อกโกแลตบาร์แล้วก็ดูที่ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้นเอามา cross over กันนะครับ ก็คือให้กลุ่มแรกสลับกันกับกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือกลุ่มแรกก็มากินช็อกโกแลตบาร์อีกกลุ่มหนึ่งคือกินเจลลี่อ่าลืมบอกนิดนึงนะช็อกโกแลตบาร์เนี่ยเป็นช็อกโกแลตไม่ใช่ pure ๆนะ เป็นช็อกโกแลตนม จากการศึกษาพบว่าอันนี้ก่อนช็อกโกแลตนะฮะ อันนี้หลังจากช็อกโกแลต อันนี้ก็คือก่อนเจลลี่กับหลังเจลลี่ พบว่าหลังจากกินช็อกโกแลต ยี่สิบ สี่สิบแปด ชั่วโมงไป ปรากฏว่ามีสิวเห่อขึ้นจริงๆ เมื่อเทียบกับเจลลี่ อันนี้หลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นจากนมในช็อกโกแลตได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูอีก study หนึ่ง study นี้ใช้คนประมาณ สิบสี่ คนนะครับ ก็คือให้กินแคปซูลที่ใส่ผงโกโก้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับกลุ่ม control ก็คือให้กินเอ่อเป็นเป็นแคปซูลที่ไม่มีผงโกโก้ข้างใน ปรากฏผลจากการศึกษาพบว่า อันนี้เอาเฉพาะผู้ชายนะครับ พบว่ามีสิวเห่อขึ้น หลังจากวันที่สี่ไปจนถึงหลังวันที่เจ็ด หลังจากในกลุ่มที่กินช็อกโกแลตเข้าไป อันนี้กินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่มีน้ำนม ไม่มี ไม่มีน้ำนม ไม่มีน้ำตาล จากการศึกษาทั้งสองการศึกษาก็สรุปว่า คนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นสิวหรือว่าเป็นสิวอยู่แล้วเนี่ย ถ้ากินช็อกโกแลตอาจจะทำให้สิวเห่อขึ้น โดยเฉพาะในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรก แต่ใครที่แบบไม่เคยเป็นสิว ผิวไม่ได้เป็นสิวเลย กินก็อาจจะไม่มีผลนะฮะ ใครกินสิวแล้วสิวเห่อหรือไม่เห่อก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ